พอสีเขาเข้ากันแล้วเป็นยังไงคะน้องๆดู ดูดิยืดมากและสวยมากนะคะมันสวัสดีค่ะปอผ่านะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาแชร์สูตรสลามกันค่ะ อันนี้ถือเป็น อี พี แรกเลยนะตัดสินใจแล้วว่าเราก็จะขึ้นคำว่าแชร์สูตรสลามแต่ว่า Papapha รับเป็นลิงก์นะคะรอบที่แล้วสอนไปแล้วถ้าน้องๆยังแชร์เป็นลิงก์ไม่เป็นนะคะก็สามารถกลับไปดูได้ที่คลิปเอ่อคลิปอะไรนะสอนทำสลามขนแกะค่ะ Papapha สอนแชร์ลิงก์ไว้แล้วนะนี่คือแบบว่าแสบตามากเลยอะร้องไห้เยอะดูหนังเกาหลี ติดหนังเกาหลี ก็คือเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปพี่มาอย่าให้รู้นะว่ามัวแต่ไปดูหนังอยู่ อันนี้นะมีโฉนดที่ดินด้วยจดไว้เยอะมากๆค่ะน้องๆดูลายมือเจ๊ทั้งสูตรทั้งอะไรทั้งแกะไออย่างนี้มันง่ายก็จริงนะหนึ่งเราไปเอาลิงก์เข้ามาก็จริงแต่สองเลยต้องเป็น ต้องเป็นคิดว่าคลิปเนี้ย Papapha ไม่เคยทำนึกออกไหมเราแชร์สูตรสลามมาประมาณเกือบสามร้อยสูตรนะ Papapha ทำสามร้อยสูตรแล้วเออก็คิดเหมือนกันว่าว่าตัวเองรู้ได้ยังไงว่าอะไรที่ทำแล้วและไม่เคยทำสมมุติว่าอันนี้ชื่อสูตรขนมเปียกปูนใช่ไหม แต่ว่าข้างในส่วนผสมเนี่ย จะไม่เหมือนที่ Papapha เคยทำเลยอ่ะถ้าสมมุติว่าจะหลอกกันได้ไงนึกออกไหมสลามก้อนเมฆแต่ใส่อุปกรณ์แบบนี้แบบนี้ Papapha ก็จะจำได้ว่าอันนี้เป็นสลามก้อนเมฆนึกออกปะอ่าแล้วทีนี้ความยากของคลิปก็คือต้องเป็น เอฟ ซี เลยถึงจะรู้ว่าอันไหน Papapha เคยทำหรือไม่เคยทำนึกออกปะ เอฟ ซี ที่ดูสลาม Papapha มาสามร้อยสูตรเนี่ยนะ ก็จะรู้เลยว่าอันนี้ Papapha ไม่เคยทำนึกออกไหมวันนี้นะคะเป็นของน้องแพรวพลอยแล้วท้ายคลิปมีแจกด้วยรอติดตามให้ดีคนที่แชร์มาคือน้องหนูแดงนั่นเองนะคะขอบคุณมากๆเป็นจุดเริ่มต้นนะวันนี้แจกด้วยแล้วก็อ่าเป็นมิติใหม่ของการแชร์สูตรด้วยเราก็จะแชร์ไปเรื่อยๆยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถ้าเมื่อยๆเราก็จะหยุดนะ ถ้าเบื่อเบื่อเซ็งๆก็จะหยุดเงียบไปบ้างถ้าน้องๆแบบรู้สึกว่าเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครพูดว่าเบื่อสักคำหนึ่งนะเจเลอร์ก็คือเบื่อตั้งแต่คลิปนี้เลยใช่ไหมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยเบื่อเบื่อเบื่อ เจ๊ก็จะเลิกทำเป็นไงสวยๆเลิศๆเชิดๆเธอมาวันนี้นะ เราจะใส่กาวขุ่นสอร้องขวด สองขวดใหญ่นะคะสองขวดใหญ่น้องแพรวพลอยใส่ขวดเล็กสามขวดครึ่งนะพี่ผาใส่สองขวดเลยถ้ายังไงอยากรู้แล้วว่าสูตรนี้จะทำออกมาเป็นยังไงกดไลค์รัวๆและตามไปดูกันเลยค่ะค่ะขั้นตอนแรกนะเราจะเทกาวน้ำขุ่นลงไปสองขวดก่อนเลยค่ะ มาใหม่ๆเลยนะ โอ้มันมีอันนี้ด้วยเหรอ เพราะบางอันมันก็มีบางอันมันก็ไม่มีเนาะบางกระปุกก็มีบางกระปุกก็ไม่มี นี่นะคะดูจากกาวแล้ววันนี้เรามีเมื่อยมาก เมื่อยข้อแน่นอนพี่ผาครีมอาบน้ำบีไนท์สองปื๊ดนะคะแต่ว่าปื๊ดเสียสองปื๊ดประมาณนี้โอเคใส่เยอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะแข็งไปค่ะ ชั่นนะคะสี่ปื๊ดค่ะหนึ่งสองสามสี่ ครีมอาบน้ำนะคะเป็นเจลใส่หมดขวดเลยค่ะอันนี้น่าจะเหลือประมาณครึ่งขวด ต่อไปนะคะใส่ครีมนวดผมลงไปค่ะ ซื้อมาใหม่ยังไม่ได้แกะเลยดู บีบไปเลยนะคะ โหเหมือนทำขนมเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโฟมล้างหน้าค่ะยูนิคอร์น ใส่เข้าไปแค่นี้นะคะเราก็คนเขาให้เข้ากันเลยค่ะ นี่คือมันหอมแล้วว่าพี่พากะจะใส่กลิ่นอีกแต่ว่าครีมทุกอย่างที่เราใส่ลงไปมันหอมมากๆเลยอ่ะ หอมสุดๆอ่ะกลิ่นอะไรดีเดี๋ยวพี่พาไปหาก่อน นี่นะคะไปเจอแล้วนะคะ ได้แล้วเป็นกลิ่นเมลอนเข้มข้นนะคะเข้มข้น ใส่ไปสักสามฝาไหมจะได้หอมๆหนึ่ง สอง สาม หอมมากค่ะพี่พาหอมสุดๆเลยตอนนี้ หอมเกินไปแล้ว อุ้ยสวยอะ่ะนะคะพอเรานวดกันจนเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะให้เราใส่น้ำยาล้างตาออปตันลงไปนะคะพี่พาก็เอามาใส่ขวดแบบนี้แล้วเนาะบีบๆจริงๆต้องใช้เยอะอะก็เลยไปซื้อมาใหม่ นั้นน่าจะไม่พอ ต้องใส่ไปพอประมาณค่ะ ค่อยๆใส่แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนดีค่ะ ใส่นวด เขาจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ค่ะเขาจะค่อยๆแบบจับตัวเป็นก้อนทีละเล็กทีละน้อย นี่ค่ะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเห็นไหม นี่นะคะพี่พาใส่ออปตันหมดขวดเลยค่ะก็ยังไม่เป็นนะเราก็เลยใส่บีไนท์ไปเพิ่มค่ะก็คือมันแบบว่าทำยากมากเพราะอาจจะเป็นเพราะส่วนผสมมันเยอะก็ได้นะนี่เยอะแบบ แบบจะเต็มถ้วยเลยนะเพราะใส่บีไนท์นะคะเขาก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าน้องๆเอาไปทำเองในปริมาณที่น้อยเนาะก็ค่อยๆใส่นะมันอาจจะทำให้แข็งได้ค่ะบีไนท์เนาะ นี่ค่ะเริ่มจะจับตัวเป็นก้อนแล้ว ตอนแรกคือไม่ยอมจับตัวเป็นก้อนเลยนะ เราก็แค่ใส่บีไนท์ลงไปค่ะ เขาก็จะเริ่มหนืดขึ้นมา เห็นปะสุดยอดไม้พายเหมือนจะหักเลย เบอร์นั้นเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ค่ะทำเสร็จแล้วค่ะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยตั้งแต่ทำสลามนะสูตรนี้คือสูตรที่ดีที่สุดค่ะ Papapha ใส่ออฟตันไปทั้งหมดสองขวดเลยนะคะสองขวดขวดละสี่สิบห้าบาทเนาะแล้วมันมีความยืดแบบเอ่อพอดิบพอดีเนี่ยค่ะ เป็นความสวยงามที่โอเคมากๆเนื้อสลามก็โอเคสุดๆเลยค่ะนี่ค่ะแผ่บางยืดแล้วก็นุ่มฟูทุกอย่าง everything อยู่ในเนื้อนี้แล้วค่ะ เป็นเนื้อที่ดีจริงๆค่ะใส่ทุกอย่างลงไปหมดนะสลามนี้น่าจะแพงที่สุดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใส่ไปเยอะมากค่ะน้องๆเพื่อทุกคนเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาผสมสีกันแล้วก็จะมาใส่กระปุกให้น้องๆนะคะ น้องๆผู้โชคดีนะคะจะได้สลามอันนี้ไปนะโอเคเดี๋ยวเรามาผสมสีกันเลยค่ะ
นี่ค่ะสีชมพูได้แล้วนะคะ ดึงยืด นี่ได้ก้อนใหญ่มากๆค่ะ เป็นชมพูอ่อนๆแบบนี้เนาะ สวยมากเลยเนื้อเนียนมาก
นี่ค่ะสีม่วงได้แล้วนะคะ สีม่วงได้แล้วค่ะดูดิ คือเนื้อมันแน่นมากเลยค่ะน้องๆสีสีดีอะนะเอาสีฟ้าอีกหน่อยหนึ่งดีกว่า สีฟ้าสวยมากเลยอะทุกคนโหดีนะตัดสินใจทำสีฟ้าด้วยค่ะ สวยค่ะดู เนื้อดีมาก เนี่ยค่ะวิธีทำเราก็จะเอาสีฟ้ามานิดนึงเห็นปะสีชมพู พี่พาคิดว่าน่าได้เกินห้ากระปุกแล้วเนี่ย สิบไหม สีม่วงแบบนี้ค่ะ มันเหนียวมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็สีขาว เอาลงไปแบบนี้ค่อยๆสลับฟันปลาไปเรื่อยๆเห็นปะ สีฟ้าสีม่วงสีชมพูแบบนี้ค่ะสวยมากนี่ลองเอาไปทำแล้วกระปุกหนึ่งมันจะเป็นเหมือนสายไหมเลยเนาะนี่มันไม่ใช่เปียกปูนแล้วมันเป็นเปียกปูน <laughs> เปียกปูนพาสเทลแน่ๆเลยค่ะเปียกปูนพาสเทล เป็นสีแบบพาสเทลมากๆมากมายก่ายกองดูสิได้สองกระปุกแล้วสวยมากเลยเดี๋ยวพี่พาลองไปทำนะได้ทั้งหมดกี่กระปุกเนาะน้องๆไม่น่าเชื่อว่าเราจะแบ่งได้ทั้งหมดเก้ากระปุกนะคะแต่พี่พาแจกห้ากระปุกเนาะแล้วเราจะมาลองเล่นให้ดูค่ะเพราะว่าพี่พาจะลองเล่นเนี่ยแหละ <laughs> ก็เลยจะจ่ายแจกแค่นั้นนะแล้วลองมาทับดูนะคะนี่เห็นปะ ดู เห็นไหมพอสีเขาเข้ากันแล้วเป็นยังไงคะน้องๆดู ดูดิยืดมากและสวยมากนะคะมันเป็นเหมือนยูนิคอร์นเลยอะค่ะ นี่ค่ะแบบเวลาเราจับยืดเนี่ยเราม้วนได้เลยค่ะรอบเดียวก็สามารถม้วนได้หมดเลยเห็นปะ โห นี่จิ้มฟิน ยืดเล่นสนุกมากๆค่ะน้องๆดู แล้วเวลาปนกันแล้วสีก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ดูอันนี้เป็นสีฟ้าๆนะ ยืด เหมือนจะติดโต๊ะแต่ว่าไม่ติดนะคะ ดู สวยไหม เนื้อดีมากๆพี่พาแบบจับใส่กระปุกแล้วอยากได้มากนี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าแจกน้องๆแต่ตัวเองอยากได้เองนี่คือมันเวอร์วังมากแล้วค่ะน้องๆพี่พาจะให้ทุกคนนะคะไปเล่นกันที่ TikTok นะคะ TikTok Papapha นะ Papapha ขึ้นให้ดูเนาะนี่นะคะเป็นช่องทางนี้พี่พาคาดว่าทุกคนคงมี TikTok ค่ะให้ไปคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะที่แจกนะคะเป็นคลิปเล่นสไลม์ตัวนี้นั่นเองนะคะ เราก็ไปคอมเมนต์ ไอ ดี ไลน์ นะคะหรือว่าจะเป็นบุ๊กของน้องๆก็ได้ค่ะได้ทั้งหมดสองช่องทางนะคะเพราะไม่งั้นพี่พาไม่รู้จะติดต่อที่ไหนเนาะแล้วพี่พาสุ่มแจกนะคะแค่พิมพ์ว่ารู้จัก Papapha ได้อย่างไรค่ะรู้จักจากคลิปเด็กจิ๋วรู้จักพี่พาจากการ search แล้วเห็นจากคลิปใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะรู้จักกับพี่พาได้อย่างไงแค่นั้นเองค่ะพี่พาสุ่มแจกนะคะห้ารางวัลค่ะน้องๆห้ารางวัลนะคะน้องๆก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นกันที่ TikTok Papapha ได้นะคะใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะหมดเขตหมดเขตวันที่ยี่สิบนี้นะคะสุ่มแจกแล้วก็แจกให้น้องๆอย่างแน่นอนค่ะดูยืดมากมีใครอยากได้บ้าง <laughs> รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้ Papapha ด้วยนะ คลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ